ห้ายี่สิบ
เนี่ยยี่สิบ เวลารองเท้าหมุนกี่โมง
รองเท้าหมุนนู่นผมถามคนนู้น ผมยังง่วงนอนอยู่
ห้าครึ่งเหรอ
ห้าครึ่ง เวลารองเท้าหมุน
ผมยังนอนไม่ตื่นเลย
อยู่จากสมาชิกแล้วผมว่า
มีแค่นี้แหละ
ที่นัดกันในกลุ่มมีกี่คนวะ
ไม่ไปถึงเลยอีก
เช้านี้ก่อนออกจากสนามกีฬากลางก็เดินเข้ามาดูบรรยากาศ นะครับ พี่น็อตก็ยังมาซ้อมเหมือนเดิม
สีดำ
เอา เอาบอกธีมสีดำไม่บอกจะได้ใส่สีดำ
เอาก็บอกว่ารันขับรันขับ
ไม่รู้ว่าสีอะไรเนาะ ใช่ไหม นี่ครับ
เนี่ย
นะครับส่งตรงมาจากส่งตรงมาจากข้างสนามกีฬากลางคือไหวคักแท้
ร้ายว่ะแทนกล้องนี้สิ เห็นพวกนี้เขารักกัน
โอ้ไม่รู้ไม่รู้เนาะ
เลขหนึ่งบ่
เรือน้องจูนค่ะ
เจ้าของ
ถอดสองร้อยเซ
เลย
มามามา
ยังลงยังลง
ใส่เกลือใส่เกลือ
มือยังลง
ทำเป็นสิบโลกับไปเลย
ห้าโลมั้ง
ได้ได้สิ
ใหญ่โอ้สิขา
ห้าโล ปีใหม่สงกรานต์เนี่ย หนูเคยเห็นเขาขายมากสุดแบบสองพัน
ย่าสามสิบสามอะ
พี่หนุ่มไม่ให้หนูซื้อให้อีก
บอ
ซื้อได้ยังไง
เอาใส่น้ำดิ
เราไปกินอยู่เซเว่นก็ได้ครับ
ถือให้ก็ได้
นี่ของเธอเอามานี่เอามาเผื่อ
ไปเท่าไหร่อันนี้ของหนุ่มด้วย
แสน
ครับ
เพราะจะไปซื้อน้ำที่เซเว่น มียี่สิบบาทนะจะเอามาอะไรเยอะขนาดนั้น
วิ่งเพียรหกครึ่งนะครับ
ครึ่งจริงๆนะคะไม่ได้ซ้อมเลย
ขอร้อง ขอร้องวิ่งเพียรหกครึ่งนะครับ โอ้วันนี้พี่จูนมาตรงเวลามากเลย
ก็ไปให้สุดแล้ว ครับผม
ไม่มีใครมาส่งเด้
เห็นปะ ใกล้ถึงแล้วครับ
แกถึงที่กลับตัวแล้วนะครับ
ครับผม เนี่ย นั่นครับ
ครับผม
นั่นครับ
เพิ่งรู้ว่าร้านขับต้องใส่สีดำ
หนึ่งกิโล พอแล้ว
นักกันสองคนสองคนถือกันสองคน
หนูซ้อมแทบตายแล้ว อันนี้สุลต่านนะคะส่งตรงจากธรรมราใส
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้กระเป๋าฉีกครับ กางเกงสามเสื้อสอง เจลอีกหนึ่งลัง
ขนาดยังไม่เริ่มมาเลยตอนนั้น
พอตอนเรียงหนึ่งเนี่ย
ตอนเรื่องหนึ่ง ไฟฮิวแมนไฟ
เรื่องหัวหน้าด้วยหัวหน้า
หน้าบอกจอดก่อนนะครับ ไป
ลั่นครับ
ลั่นขับอะไรไม่บอกว่าใส่เสื้อสีดำ
เดี๋ยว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 เอาไปเดี๋ยว
ลั่นขับก็ไม่บอกว่าใส่เสื้อสีดำ เราก็ไม่รู้
โอ้แมวเพียบเลยมีแต่ตัวสีใหญ่
ทำ
แมว
ทำงานทำงานอยู่ที่ทำงานเจ้านายคงจะรักมากจูนเนี่ย
ทำไมถึงบ้าง
ทำงานตรงเวลา
ใช่
งั้นให้ทำโปรตีนะ กี่โมงครึ่งกูออกกูออกเป๊ะเลย
ครับ จุดสตาร์ทออกจุดสตาร์ทออกข้างหน้าตรงนู้นครับ
เราต้องไปเริ่มที่จุดสตาร์ทไหม
เออไม่ต้องเริ่มก็ได้ครับ
เราจะได้เวลาเป๊ะๆดิ ระยะเป๊ะดิ
เวลาเรานี่จะไม่ได้ครับ
อ๋อเวลาเราจะไม่ได้
เวลาเราจะไม่ได้
เราก็วิ่งเร็วขึ้นสิ
วิ่งเร็วขึ้นสิ เอียมหมดแล้วเห็นไหมเอียมหมดแล้ว
หมดแรงแล้วครับ
เอียมหมดแล้ว
กำลังลดน้ำหนักนะช่วงกินนมก็ทัก
อ๋อนี้ไม่ใช่เทคนิคด้วยว่ะนกกุนารีเออจริงด้วย เฮ้ยจากน้ำ
ตอนเราวิ่งก็มีของขายข้างทางครับเนี่ย อันนี้ก็ขายบ้านไปหลังนึง เอาของขายข้างทาง ปิดป้ายขายบ้าน
ขายหรือเช่า สรุปว่าขายหรือเช่า
ตกลงยังไง ยิ่งไปทางฮองฮีนะเขาเขียนว่าขายบอ
สรุปว่าขายบอ
ยากผมก็ยังบอกยังมาตกลงกัน ขายบอ
ขายบอ
ขายบอบลู
หลักฐานนะ มีหลักฐานนะ
นี่เป็นเทคนิคของจริงแล้ว
ถ้าของปลอมเป็นไงครับ
ของปลอมก็
จริงไม่ดัง
โอ้ จุดปล่อยตัวน่าจะตรงนี้นะโอ้ปล่อยข้างนี่อ๋อปล่อยตรงนี้เลย
ตรงนี้
ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
น่าจะปล่อยตรงนี้มั้ง มันขึ้นซุ้มแล้ว
โอ้ครับเร็วครับเร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้
รถมา
มีรถมานะครับ อ้าวตอนนี้ ตีห้าห้าสิบนาที เห็นรถเยอะไหมแอตตัก
หกครึ่งนะครับหกครึ่ง
ก็ ใช้ได้เลยอะค่ะ
ไม่ได้
หกครึ่งนะครับข้างหน้าหกครึ่งครับ
สภาพการจราจรตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มขีดตัดเอ้
นี่เลย
ย เริ่มติดขัดแล้ว
ขึ้นข้อกลางบานนี้ ได้ได้
ติดก็หมดไปก่อน วันวันอาทิตย์เหรอคะ น่าจะติดแค่ครึ่งเหรอคะ
มันเอาข้าวมาด้วยไหมนะ
หิวเลยเนี่ยเนาะพี่หนุ่มหิว
ไปกินแล้วหิวข้าวเลย
ถ้าเส้นทางวิ่งอย่างนี้ก็วิ่ง
เปียก
ถ้าเส้นทางวิ่งอย่างนี้ก็วิ่งง่ายเนาะเฮียเนาะ
ตรงกลางเดียวเลย
ตรงอย่างเดียว
นะครับ
แต่ว่าเรื่องสภาพการจราจรนี่ผ่านมาสองไฟแดงแล้วถึงการจราจรนิดหน่อยครับ มีฝาท่อฝาเหล็ก
ครับ
ต่างระดับเยอะ
แต่ฝั่งนู้นอาจจะเรียบกว่าไหม
มันจะอยู่ตรงกลางมันขับรถอ่ะ
เรื่องฟังพุ่งกันดี
น้ำพยาพี่หนุ่มเหนื่อยไหม
เนี่ยนิดนึง
เกิดอาทิตย์
หกครึ่งแล้วค่ะ
หกครึ่งหกครึ่ง
แบกแถวได้เลย
แค่นี้ ปลามา
ขายบ้านไม่
แล้วขายขายบ้านนี่ยังไม่จบอ่ะ
ขายหมูปิ้ง
เขาบอกหาอะไรข้างหัดขาย ข้างไหนครับเอาเรียกว่าไปเรียนต่อนะนี่
เปิดเสร็จ
ไอ้เต้าย้ายไปตรง บ้านกูสาร ลูกเนี่ยเหรอคะ
เส้นหยอก
ใช่
เนี่ย
เยอะ
ก็เลยพยายามเพิ่มเป็นนะก็เขาคุย เดี๋ยวพวกน้องๆก็เป็นหมดแล้ว แถวท้องที่
โอ้เยอะจริงๆ นี่ครับของขายครับ
ยังไม่อยู่เหรอคะ
เนี่ย
พอรอ อาคารเรียนรวม
โอ้ ครับ ถ่ายรูปผม
คณะบริหารศาสตร์
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปสะพาน
ไอ้ลูกบอก
ผมลึกตั้งแต่กิโลแรก
ที่ไหนมอกาฬสินธุ์
กัน เย้
พี่เป็นคนไหนให้ถ่าย
เดี๋ยวก็ท่อ
เราไม่ถ่ายรูปตรงสะพาน
ไม่เลยมา
เอา กลับเจอตรงนู้นเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ปะ
โอ้ติดติดสายไฟ
โอ้มากาฬสินธุ์สิบปีเพิ่งเคยข้ามสะพานลอยครั้งแรก
แต่เรากดไปก็จะเห็นนักวิ่งอยู่บ่กดกด หน้ามอกาฬสินธุ์คืออยู่
มันมีกี่สะพานลอยนี่
สองครับ
อ๋ออันนึงมันคือไปแล้วใช่ไหมคะ
ที่เราวิ่งผ่านมาไงอันหนึ่ง
เออเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันหน่อยเร็ว
วิวสวยวิวสวยอันนี้น้องจุนเป็นคนตรงเวลา
นี่ครับหมอกมาแล้วครับ
หมอกมาแล้วหมอก
นี่ไงโดนล้อจะลูกบวชแน่งานนี้จุน
กาฬสินธุ์เริ่มหนาวแล้วนะครับ ตั้งแต่ฝนตกมาตอนนี้มีเมฆมากเป็นจำนวนส่วน
มีเยอะฮะ
วันนี้บอกว่าทีมรันขับแต่ไม่ได้แจ้งในไลน์กลุ่มนะครับก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อสีดำ
ไม่ได้มีอะไร แต่ก็เรียก
โย
บางคนมันมาเหลียอยู่ตรงนั้น เยอะเลยเขาก็เลย
นี่กล้องแค่นั้นเอง
โอเคเขาพอ
นอนไป
เช้านี้วิ่งมาถึงจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าเอ่อไม่รู้ว่าคนที่เก็บเงินอยู่ตรงนี้หายไปไหน
สวัสดีค่ะ ส่งบัตรผู้พิการไปทางแอดมินก่อน
อันนี้ไม่เรามา แวะดิวเรื่อง
ส่งไปแล้ว
แวะดิวเรื่องลากพี่อุ้ยใช่ไหม แวะดิวเรื่องลากพี่อุ้ย
พี่อุ้ยจะไปทำซับสี่บางแสน
ซับสี่
นั่นแหละนั่นแหละถ้าถามถามแค่เรื่อง
อุ้ยจะไปทำบักซับแสนบางสี่
ส่วนทีมงานที่
อันนี้จะไปทำซับแสนบางสีใช่ไหม
ซับสี่ค่ะ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
บางทีบางร้านยี่สิบชั่วโมงเลยนะขายยี่สิบ
หรือว่าอาจจะได้
เขาขายยาประเจิดประเจิด
ขายยายี่สิบ
อยากกอดอยากกอด
ไปซับน้ำตาแทนซับสี่
ศูนย์หมดแล้วเนาะสบายเลยมีคน
ไม่เป็นไรเรามีข้าวหลามหนองมนให้กิน
เราไม่ต้องหลบใครเลย
ไม่ต้องรีบ
ถามเลย
ช้าๆเพราะว่าหนูว่าพี่อุ้ยแกทำซับสี่ได้
เออเออ
ถามแกแกว่าไหวอยู่
ขอขอแค่มีไกด์ที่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 เปิดทางให้คนหนึ่งพูดพูดอย่างเดียวเลย เปิดแล้วก็
เพราะว่า pacer เขาซ้อมพูดอยู่แล้ว
ใช่
เขาวิ่งประจำถ้าเราเกาะก็ได้
เหมาะกับหนูเลย
เพราะว่าหนูถามแล้วบอกว่าทาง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 ทีมทางงานไม่มีไกด์ให้นะคะ เราต้องหาไปเองเขาบอกงานเหรอ
ได้ออกจากงานแล้ว
แล้วจากงาน โอ้ยนักกีฬาบางแสน แบบไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมคะ
สมัครแบบไม่ต้องลุ้นครับโอ้โห
รถเนี่ย
ไม่รู้จะเปลี่ยนกันไง
อ๋อตอนต้องเหยียบเข้าขึ้นแต่นะ
ผมก็เป็นอุปสรรค
โลสุดท้ายนะครับก่อนจะเข้าเส้นครับ ผู้นำโอครับ
ผู้นำ
อันนี้เราจะถ่ายรูปเหรอ
ขอแบบพ่วงนะ
ถึงหน้าโรงเรียนแล้วครับ จ้า
น่าจะทางใหม่ แต่ถ้าทางเก่ามันจะลดน้อยกว่า มาเลย ไปเล่นฝั่งไหนอะ ถ้าเล่นฝั่งนี้รถมันจะเริ่มอยู่นิดนึง แม่งใส่ท่อดังเลย
แดดมาแล้ว
เฮียจะพา
ไปไปพร้อมกัน
ผ่าไฟแดง
ไปเร็ว ไปพร้อมกัน
รับจบ
มีเคฟด้วย
ใส่เป็นเช้า
อากาศที่มัน โอ้ยเนาะ
ยีริโอขี่รถไปปะไก่นึง
เมื่อแรงแล้วมาลองนั้น
อะไรเนี่ย
ให้ริวกับพี่
ดูได้เนี่ยมีแต่นี่แต่ของกินด้วยนี่ เดี๋ยวสั่งมาเล็กกาแฟก่อน
อร่อยไม่ซ้ำกันถึงไม่ได้
เหมือนกัน
อันนี้มาบ่
แล้วถ่ายถ่ายถ่าย
เอาอีกบ่จะฮ้อนเอาอีก
ถ่ายงานเทคนิคเสร็จเดี๋ยวตูดมากิน
บ่
มันไม่ได้ตกเลย
เย้ครบแล้วสิบกิโล
คนไม่มา
ครบแล้วนะครับสิบโล
บอกว่าจะมาแล้วไม่มา
ฝากถึงคนที่นัดแล้วไม่มาด้วยนะคะ รอบหน้า สิบห้าโล
เฮียอะไรนะเฮียร้านกาแฟอะไรนี่แหละ
เฮียอะไรไม่รู้ที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟอารมณ์ดี
เฮียอะไรที่อารมณ์ดีๆอ่ะ
ใช่
ตอนนี้พวกเราเริ่มอารมณ์เสียแล้ว
ใช่
หิวข้าวอ่ะ
กาแฟอารมณ์เสีย
ตัวผมมาพูด
พี่เป็นคนขายกาแฟหรือคนขี่มอไซค์แข่งมอไซค์คะทำไมชอบบิด
เอ้ ย เอ้ยอันนี้ได้ว่ะเอ้ย
ไม่ต้องกระทืบ
ในกลุ่มมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อไปทำไมว่าไกล
ยังดีกว่าไม่มีอะไรกันแดด แต่ไปดูก่อน
ก็ วันนี้เรามาถึง จุดเริ่มต้นสนามกลางแล้วกลับมาสู่จุดเริ่มต้นสนามกลาง จุดสิ้นสุดสนามกลาง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว city run รอบหน้าก็อาจจะวิ่งไปถึงห้วยสีทนนะครับ
ตีแนวใด
city run เขาวิ่งสามโลห้าโล
เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อกับไฟฮิวแมนไฟ
city run ของชาวมาราธอน
งานอะไร